สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะถ่ายอะไรให้ดูค่ะ ป่านี้เดี๋ยวก่อนตั้งกล้องก่อนค่ะ โอ้โห โอ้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  เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆค่ะเพื่อนๆ คือ โอ้โห แต่ <laughs> มันไม่ใช่อยู่ในป่า มันเป็นสวนของเขา เดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูอะไรค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ตกใจเลยค่ะ มันเยอะขนาดนี้ใช่เหรอ โอ้ มันใหญ่มากๆ ดู รู้ไหมคะว่าอะไร Chaga ค่ะ Chaga โอ้ยังกับรังผึ้งใหญ่ๆเลย โอ้โห ต้นนี้คือต้นไม้มันแก่มากค่ะเพื่อนๆที่เห็นน่ะ มันเหมือนกับ ตายแหล่ไม่ตายแหล่ ต้นไม้เก่าแก่อย่างนี้แหละค่ะ Chaga มันมักจะขึ้น โอ้โห ดูรอบๆ โอ้เยอะ เยอะจังเลย ดูปุ่มโอ้โห ยังกับรังผึ้งเลย แต่อันนี้เอาไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนเพราะว่า มันอยู่ในสวนของเขาค่ะ มีเจ้าของ โอ้ย มัวแต่ถอยหลังน่าจะล้ม จะถ่ายให้เพื่อนๆดู โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โหจะปุ่มตะป่อง ยังกับรังผึ้งเลย นี่แหละค่ะ Chaga ค่ะ แต่ถ้าจะเอา Chaga ที่เอาได้เนี่ยต้องไปเอาในป่าที่ไม่มีเจ้าของ ถ้ามีเจ้าของก็ต้องถามเขาก่อนค่ะ โอ้ นี่แหละคือต้นเก่าแก่ ต้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อน นี่แหละ นี่แหละ Chaga ค่ะ โหโดยเฉพาะไอ้ที่สูงสุดนั้นมันสุกแล้วด้วย มันแก่มาก คือมันออกก่อนเขา โหสรรพคุณสุดยอดเลยค่ะ แก้ทุกอย่างทั้งเบาหวานทั้งมะเร็งความดัน แก้ปวดแก้สารพัดเลยค่ะ เข้าไปอ่านดูนะคะเพื่อนๆโอ้สุดยอดเลย โชคดีจังเลยที่ได้เห็นเยอะขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ ต้นปีที่แล้วที่ยายเป็นถ่ายก็เพิ่งจะเห็นครั้งแรก แต่ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ เยอะมาก สุดยอดเลย รังผึ้งดีๆนี่เอง รังผึ้งดีๆนี่เอง ดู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  สุดยอดเลย นี่ดูโอ้ฝั่งนี้ไม่มีละ มีอยู่ฝั่งเดียวฝั่งนู้น ฝั่งที่มีแดดออก โหยอ่านดูนะคะเพื่อนๆสรรพคุณเยอะมาก